สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมารับฟังสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่ากันต่อนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็จะเสนอเป็นตอนที่สอง ชื่อว่าตอนเหตุการณ์ก่อนประวัติศาสตร์ และตอนที่สามนะคะ ชื่อตอนแผนของพระยาทรงสุรเดชค่ะ โดยตอนที่สองนี้นะคะ คณะบุคคลที่ได้รับทุนเล่าเรียนหลวงไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ ก็ได้รับอิทธิพลการเปลี่ยนแปลงในตะวันตก จนส่งผลให้เกิดแรงบันดาลใจค่ะในการหาแนวร่วมนะคะในกลุ่มนักเรียนที่ศึกษาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในสยาม จากสมบูรณาญาสิทธิราชนะคะมาเป็นระบอบราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ พวกเขาก็เชื่อว่าการชิงอำนาจก็คือหนทางลัดทางเดียว ที่จะสร้างอารยะโดยไม่คำนึงเลยนะคะว่ารสชาติของมันเนี่ยจะฝาดเพียงใดนะคะทั้งนี้ในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยองค์พระมหากษัตริย์ก็ทรงกำลังเตรียมการที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญให้เป็นของขวัญสำหรับชาวสยาม แต่ดูเหมือนว่ายังติดด้วยเงื่อนไขบางอย่างนะคะ การแย่งชิงอำนาจของคณะราษฎรจึงเริ่มต้นขึ้นค่ะ และสำหรับในตอนที่สามนะคะก็จะพูดถึงแผนของพญาสุรเดชค่ะ เป็นช่วงเวลาก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะปฏิวัติที่ถูกเตรียมการมาก่อนหน้านั้นถึงสามปีเนี่ยผู้นำคณะปฏิวัติฝ่ายพลเรือนอย่างนายปรีดีพนมยงค์เนี่ยก็ได้มีการเตรียมเริ่มที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์วินาศกรรมทางความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในหมู่ของนักศึกษาไทยให้อย่างรากฝังลึกลงอย่างช้าๆนะฮะขณะเดียวกันนั่นเองเนี่ยทางด้านผู้นำคณะปฏิวัติฝ่ายทหารอย่างพระยาทรงสุรเดชแล้วก็ทหารระดับผู้นำของคณะปฏิวัติก็ลงมือเตรียมการอย่างลับๆทั้งการบ่อนทำลายความสามัคคีในหมู่ของนักเรียนนายร้อยทหารบกทีละน้อยนะคะจนกระทั่งกลายเป็นความเกลียดชังระหว่างชนชั้นในหมู่นักเรียนทหารทำให้ง่ายต่อแผนการปฏิวัติได้สะดวกมากขึ้นค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ
ย้อนกลับไปในช่วงก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อข้าราชการและราษฎรจากสยามที่นิยมไปศึกษาต่อในต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศฝรั่งเศส อังกฤษ และเยอรมนี ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหรือราษฎร ส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลทางแนวคิดการปกครองที่คล้ายคลึงกันว่า ถ้าหากสยามเปลี่ยนเป็นระบอบการปกครองที่ให้มีรัฐธรรมนูญจะเจริญขึ้นกว่าเดิม ภูมิทัศน์ทางการเมืองของสยามในช่วงนั้นจึงเต็มไปด้วยข่าวลือในทางลบ เกี่ยวกับการปฏิวัติเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ เนื่องจากข่าวลือบางส่วนเกี่ยวกับการก่อกบฏโดยชาวจีน และกระแสข่าวลือเรื่องจุดด่างของสถาบันเบื้องสูง ซึ่งกสรกุหลาบแต่งเท็จขึ้นมานั้น ถูกหยิบฉวยมาใช้ปลุกระดมให้เกิดกระแสต่อต้านสยามมาโดยตลอด ในที่สุดข่าวลือดังกล่าวเริ่มนำไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง เมื่อกลุ่มนักศึกษาไทยที่ไปศึกษาในประเทศฝรั่งเศสจำนวนเจ็ดคนได้พบปะรวมตัวกันพูดคุยในเรื่องนี้ เมื่อพูดคุยกันมากขึ้นจึงได้กลายมาเป็นหัวข้อชี้นำให้เกิดความคิดที่จะทำการปฏิวัติขึ้นมาได้โดยง่าย เพราะบรรยากาศการปฏิวัติและความรู้ในหลากหลายลัทธิหลากหลายความเชื่อที่แพร่กระจายอยู่ทั่วสังคมตะวันตกในขณะนั้นเป็นปัจจัยสนับสนุนที่ฝังอยู่ในจิตใจนักเรียนไทยกลุ่มดังกล่าว ในการนัดประชุมกันที่กรุงปารีสเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนความคิดดังกล่าวเป็นครั้งแรก มีผู้ร่วมเข้าประชุม เจ็ด คน โดยได้ลงมติให้นายปรีดีพนมยงค์ นักเรียนทุนหลวงของกระทรวงยุติธรรม ผู้ใช้ทุนหลวงไปศึกษาวิชากฎหมายที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นประธาน และเป็นหัวหน้าคณะราษฎร โดยได้ตกลงสาระสำคัญกันว่า วัตถุประสงค์ของคณะราษฎร คือเปลี่ยนระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยใช้วิธีการยึดอำนาจโดยฉับพลัน ความอาจหาญกล้าคิดล้มล้างระบอบกษัตริย์นั้น มีส่วนมาจากสมาชิกกลุ่มบางส่วน ที่คาดเดาล่วงหน้าเอาไว้ว่า ถ้าทำการปฏิวัติไม่สำเร็จ โทษที่จะได้รับก็ไม่น่าจะเกินกว่าที่คณะกบฏรศร้อยสามสิบได้รับ คือไม่มีโทษประหาร มีแต่โทษจำคุกไม่เกิน สิบสอง ปี เพราะในหลวงทรงพระเมตตา การปฏิบัติการในสยามเริ่มขึ้นทันที เมื่อคณะผู้ก่อการได้เดินทางกลับสยาม และเข้ารับราชการตามตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ โดยมีการติดต่อเพื่อร่วมกันติดตามเรื่องที่ได้ให้สัญญากันมาตั้งแต่อยู่ที่ยุโรป เช่นนายประยูร ภมรมนตรี ลูกชายท่านทูตทหารสยาม ประจำจักรวรรดิเยอรมนี ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดที่วางแผนการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศสกลับมายังประเทศสยาม ก็คิดชักชวนนายทหารทั้งสอง ที่เคยสนิทกันตั้งแต่สมัยที่เรียนโรงเรียนนายร้อยทหารบกที่เยอรมนี อย่างพระยาทรงสุรเดชและพระยาศรีสิทธิสงคราม เข้าร่วมก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เพราะเห็นว่ามีฝีมือ พระยาทรงสุรเดช อาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิชาทหาร โรงเรียนนายร้อยทหารบก เป็นทหารผู้มีฝีมือทางทหารในระดับอาจารย์ มีลูกศิษย์มากมาย แต่กลับไม่เข้าใจในสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่จะนำมาซึ่งสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำยืดเยื้อทั่วโลก ทั้งยังมีปมขัดแย้งภายในกิจการทหารที่ตนสังกัด โดยมีความเกลียดชัง เป็นแรงผลักดันสำคัญ ที่ทำให้ตัวเขานั้นตอบรับเข้าร่วมก่อการปฏิวัติ และกลายเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญในฐานะมันสมองของคณะราษฎรในเวลาต่อมา พระยาทรงสุรเดชเห็นพ้องกับนายประยูร ภมรมนตรี ว่าต้องชวนพระยาศรีสิทธิสงครามเพื่อนรัก เพื่อเสริมกำลังให้กับคณะปฏิวัติ โดยพยายามชักชวนอยู่ปีเศษ อย่างไรก็ตาม พระยาศรีสิทธิสงคราม ซึ่งมีความเฉลียวฉลาดในระดับเสนาธิการกองทัพ ไม่เป็นรองพระยาทรงสุรเดช กลับปฏิเสธในการเข้าร่วมก่อการปฏิวัติครั้งนี้ ด้วยการนิ่งเงียบไว้ท่าที ไม่ให้ทราบถึงความในใจ ว่าไม่เห็นด้วยต่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระยาศรีสิทธิสงคราม ตอบคำเชิญของเพื่อนรักไปเพียงว่าให้รอไปก่อน อันมีความหมายโดยใน เพราะในหลวงรัชกาลที่เจ็ด ทรงตั้งพระทัยจะพระราชทานรัฐธรรมนูญให้อยู่แล้ว หลังจากนั้นไม่นาน พระยาทรงสุรเดชเป็นผู้ประสานให้นายทหารระดับสูงกว่าตนเอง เช่นพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ที่เข้าร่วมกับคณะราษฎรและได้ร่วมก่อการสำเร็จ อย่างไรก็ตาม พระยาทรงสุรเดชเห็นว่าการก่อการที่เฉียบขาดจำต้องหาแนวร่วมที่กุมกำลังพล เช่นพระยาฤทธิ์อัคเนย์ซึ่งกุมกำลังทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ในเวลานั้น อีกทั้งยังไปชักชวนเพื่อนทหารรุ่นน้อง อย่างพันโทพระประสาทพิทยายุทธเข้าร่วมอีกด้วย ในขณะเดียวกันนั้น นายปรีดีที่กลับมาจากฝรั่งเศสก็เริ่มสอนวิชากฎหมายปกครอง อาศัยการสอนปลุกปั่นให้เห็นความจำเป็น ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากระบบเดิม ให้เป็นระบบราชาธิปไตยภายใต้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน นอกจากนี้ยังได้เปิดอบรมทบทวนวิชากฎหมาย เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับนักศึกษาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น จึงมีลูกศิษย์เข้าร่วมเป็นสมาชิก และผู้สนับสนุนคณะราษฎรในเวลาต่อมาหลายคน และในที่สุดก็ได้ผู้ร่วมก่อการเพิ่มขึ้นอีกหลายคน โดยได้ตกลงให้สี่ทหารเสือเป็นกลุ่มนำหลัก และมีพระยาพหลพลพยุหเสนา เป็นหัวหน้าเพราะมีอาวุโสสูงสุด และแล้วแผนการเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะราษฎรก็เริ่มต้นขึ้น การดำเนินงานเตรียมการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นี้ จะเห็นได้ว่ากลุ่มผู้ก่อการได้นำข้อผิดพลาดจากกรณีกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบมาเป็นกรณีศึกษา และปรับปรุงการดำเนินงานของคณะราษฎรให้มีความรอบคอบมากขึ้น ส่วนหนึ่ง อาศัยความเมตตาของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นจุดอ่อน จึงมองเห็นว่าหากเกิดการชิงปฏิวัติเพื่อมอบรัฐธรรมนูญเสียก่อนนั้น เป็นเรื่องที่กระทำได้โดยง่าย โดยใช้เรื่องที่สถาบันพระมหากษัตริย์มีแนวโน้มที่จะมอบรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันมาเป็นข้อแก้ตัว ว่ามีเป้าหมายเฉกเช่นเดียวกับพระองค์ หากถูกจับก็ไม่น่าจะได้รับโทษถึงขั้นปางตาย ขอเพียงอย่าให้ถูกจับได้เสียแต่แรก เฉกเช่นกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบ เป็นผลทำให้คณะราษฎรใช้เวลาในการหาสมาชิกและการเตรียมการยาวนานถึงสามปี ในแผนการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น มีการประชุมในประเทศไทยเพียงสองครั้ง ก่อนลงมือเพียงไม่กี่เดือน ในที่ประชุมครั้งแรกพระยาทรงสุรเดชได้เสนอแผนการว่าจะใช้ทหารยึดพระที่นั่งอัมพรสถาน ซึ่งเป็นที่ประทับของในหลวงในเวลากลางคืน และขอถวายความอารักขาแก่พระองค์ในฐานะองค์ประกัน แล้วค่อยบังคับให้ลงพระปรมาภิไธยพระราชทานรัฐธรรมนูญแก่คณะปฏิวัติ แต่แผนนี้มีผู้ไม่เห็นด้วย เพราะระหว่างที่บุกเข้าอาจเกิดการปะทะถึงขั้นนองเลือดกับทหารมหาดเล็ก และกำลังของคณะราษฎรที่มีอยู่เพียงหยิบมือเดียวก็จะถูกขยี้ไป ซึ่งผู้ก่อการได้ตกลงหลักการของการปฏิวัติครั้งนี้ว่าจะต้องพยายามไม่ให้เกิดการนองเลือด จะต้องไม่กระเทือนต่อพระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์เกินควร จึงวางแผนที่จะจับเชื้อพระวงศ์ เจ้านายที่มีกำลังพล และลูกหลานเจ้านายที่ยังศึกษาอยู่เป็นองค์ประกัน เพื่อบีบบังคับให้ในหลวงรัชกาลที่เจ็ด ยอมลงพระปรมาภิไธย พระราชทานรัฐธรรมนูญแก่คณะปฏิวัติ การประชุมครั้งที่สองเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พระยาทรงสุรเดชจึงเสนอแผนการทั้งหมด สาม แผน ซึ่งสมาชิกทั้งหมดเห็นด้วยกับแผนที่สาม และได้กำหนดวันดำเนินการในชั้นแรกว่าให้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า โอกาสในการลงมือยึดอำนาจการปกครองนั้นต้องอยู่ในช่วงระยะที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปหัวหินเพื่อทอดพระเนตรการทดลองการยิงปืนใหญ่ โดยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่แม่ทัพนายกองไปร่วมในการประลองอาวุธในครั้งนั้นเป็นส่วนมาก การที่จะเข้าควบคุมตัวจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตนั้นคณะราษฎรได้สืบทราบมาว่าจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตมักจะเสด็จประพาสลำน้ำเจ้าพระยาในวันเสาร์และจะเสด็จกลับในวันจันทร์ ถ้าก่อการวันอาทิตย์ก็อาจจะไม่ได้จอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตมาเป็นองค์ประกันจึงได้เลื่อนไปเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อมาที่ประชุมได้ตกลงเลื่อนเป็นวันพุธที่ ยี่สิบสอง ก็มีรายงานมาอีกว่าบรรดาสมาชิกคณะปฏิวัติยังไม่พร้อมที่จะทำการยึดอำนาจดังนั้นจึงมาสรุปที่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนแทน แต่ทั้งหมดก็ยังไม่รู้ว่าพระยาทรงสุรเดชจะนำทหารออกมาใช้ยึดอำนาจได้อย่างไรเพราะต่างก็รู้กันดีว่านักเรียนนายร้อยมีความรักและมั่นคงในความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างมาก ดังจะเห็นได้ว่าหลายครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดก็ดีสมเด็จพระบรมราชินีก็ดี เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยทหารบกนักเรียนนายร้อยจะเข้าไปแห่ห้อมล้อมรถพระที่นั่งแล้วเข็นรถพระที่นั่งทั้งเข้าทั้งออกโดยไม่ต้องติดเครื่องแล้วชัยโยโห่ร้องกันเป็นที่สนุกสนานทั้งพระองค์ท่านก็ทรงปิติยินดีและทรงสนุกสนานไปด้วยโดยไม่ถือพระองค์ เรื่องนี้จึงเป็นปัญหาสำคัญของคณะผู้ก่อการฝ่ายทหารที่จะต้องหาทางแก้ไขเพื่อจูงใจให้นักเรียนนายร้อยหันมาร่วมมือกับตน นายทหารผู้อาจหาญคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองจึงวางกลอุบายที่จะให้นักเรียนนายร้อยเกิดความเกลียดชังระบบเจ้านายให้ได้โดยวิธีให้อภิสิทธิ์แก่นักเรียนนายร้อยที่เป็นเจ้านายมากกว่านักเรียนนายร้อยที่มาจากบุคคลธรรมดาแบบไม่เคยมีมาก่อนและบรรดาอาจารย์ที่ได้ทำเรื่องนี้จะขึ้นทูลเกล้าถวายเรื่องไปยังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อชมเชยนักเรียนนายร้อยชั้นพระองค์เจ้าและหม่อมเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ว่ามีความขยันขันแข็งตั้งหน้าตั้งตารับการฝึกเป็นอย่างดีสมควรจะได้รับพระราชทานยศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่าที่เสนอมานับว่าชอบแล้วจึงทรงเห็นสมควรพระราชทานยศและให้ออกไปเป็นนายทหารได้ขณะที่นักเรียนนายร้อยคนอื่นๆต้องฝึกต่อไป จึงทำให้นักเรียนนายร้อยทั้งหลายเห็นความแตกต่างและความไม่เสมอภาคกันในสิทธิและด้วยสภาพความเหลื่อมล้ำต่ำสูงของพวกเจ้านายต่างๆที่ครูฝึกได้จงใจจัดฉากขึ้นนั่นเองที่ทำให้เกิดความชิงชังขึ้นระหว่างนักเรียนนายร้อยธรรมดาสามัญกับนักเรียนนายร้อยที่เป็นเจ้าจึงทำให้นักเรียนนายร้อยเอาใจออกห่างจากพวกเจ้าในที่สุด
และนี่ก็คือในส่วนของสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่านะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย โดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี และที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองป้องกันได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการออกกำลังกาย มาร่วมขยับกับกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ
โดยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช และภาคีเครือข่าย ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม รีบสมัครได้ที่ race dot thai dot run ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้
มาออกกำลังกายเพื่อให้แผ่นดินไทยปราศจากโรคหลอดเลือดสมองกันนะครับ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน